สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้พามาชมรถที่มีอยู่ในเต็นท์นะครับแล้วก็รถเข้าใหม่สถานะเป็นยังไงบ้างนะครับมาชมกันนะครับ คันนี้วีโก้ปี สองห้าห้าศูนย์นะครับเป็นรุ่น E นะครับรุ่น E ก็คือมีกระจกไฟฟ้านะครับนะครับพวงมาลัย power นะครับกุญแจรีโมทผมติดตั้งให้นะครับสวยๆพร้อมส่งนะฮะคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับปี สองห้าห้าศูนย์ เช่นกันนะครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ เป็นรุ่นท็อปรุ่น G นะครับก็คือ สองจุดห้า G คันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมจัดส่งให้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ มันจะถูกกว่าคันบอลเนื่องจากนะครับคันบอลผมเปลี่ยนแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับติดฟิล์มใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นสีบอลนะครับเป็นสีตลาดนิดนึงนะครับแต่ถ้าท่านใดชอบสีทองนะครับได้รถถูกแน่นอนแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปก็คือมี Airbag เอ บี เอส นะครับ อ่ะมาดูนะครับเรียงจากด้านซ้าย Camry คันนี้ยังอยู่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท สนใจมาดูสภาพได้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องเกียร์ก็โอเคนะครับไม่ได้ถือว่าดีหรือเนียนนะครับมันเป็นเกียร์รุ่นเก่านะครับ นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ วี คันนี้นะครับ ซี อาร์ วี คันนี้นะครับแต่งสไตล์ออฟโรดปี สองห้าสี่ห้า นะครับ นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับส่วนคันนี้นะครับ เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ลงนะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับหรือว่าปี สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับน่าจะ หนึ่งจุดสอง นะครับผมจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับคันนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนะครับ สองแสน บาทนะครับ รวมเก็บงานสีให้นะครับมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับ คันนี้วีโก้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด รุ่น J สองแสน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปี สองห้าห้าสี่ คันนี้ Sport Cruiser ปี สองห้าสี่หก รุ่นท็อป สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นท็อป สามจุดศูนย์ Auto โฟร์ Wheel นะครับคันนี้ ตามสภาพอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมรอรถเสร็จอยู่ในอู่นะครับจะเอาเข้าไปเก็บงาน นะครับเก็บงานสีแล้วคันนี้จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับที่เข้ามาใหม่วันนี้ก็คือเชฟ นะครับ อาร์ วี โอ ปี สองห้าห้าหนึ่ง รุ่น หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ขับดีช่วงล่างดีมากนะครับ แอร์เย็นนะครับ ทรงสวยๆแบบนี้ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ อ่า มาดูนะครับ ตัว Dragon Eye คันนี้ปี สองห้าสี่สี่ นะครับ หรือว่าปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง คันนี้เป็นรุ่น Top เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กำลังชงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ตัว Dragon คันนี้นะครับ ปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ เช่นกันนะครับ อันนี้เขาแปลงหน้ามานะครับ สวยแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ มียางด้อยนะครับ ดอกยางมันเยอะแต่ยังด้อยนะครับ ยางมันหมดสภาพ คันนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ถูกๆเองนะครับ ส่วน Sport Rider คันนี้นะครับ ปี สองห้าสี่ห้า ลูกค้าเพิ่งโอนจองมาวันนี้ ไล่เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เฟืองท้าย เกียร์นะครับ โฟนะครับ แล้วก็เพลาหน้า นะครับ เดี๋ยวจะส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เหลือคันไหนบ้างเนาะนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราเก็บงานสีเสร็จเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีนึง หรือว่ามีรถเข้าใหม่ยังไงนะครับ ก็มีอยู่นะครับ อู่สีคันนึงเป็นนาวาร่านะครับ ก็รอชมได้นะครับ แล้วก็ Accord ปี สองห้าสี่หก นะครับ เป็น Accord ปาวาน จี เจ็ด นั่นเองนะครับ รอดูนะครับ นะครับ สนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ